Way back, you just crash right into me, but it's not so easy now.
สวัสดีครับทุกคนวันนี้ก็พบกับ Johnny King TV และคุณ
เอ็มครับผม
มาครับเดี๋ยวคุณเอ็มนะครับอยู่ในเกม Depth นะครับเกมฉลามกับคน มาเป็นนักล่าวันนี้เราก็ไม่มีอะไรมากครับเล่นใน เนื่องในโอกาส วันปีใหม่ครับก็คือขอสุขสันต์วันปีใหม่ทุกคนนะครับขอให้มีแต่สิ่งที่ดีๆเข้ามาแล้วก็สิ่งที่ไม่ดีก็ให้อยู่ในปีที่ผ่านมาก็ให้แบบประสบแบบ สิ่งใหม่ๆที่เข้ามา โอเคครับแล้วก็เราก็มาฉลองปีใหม่กับเกม Depth ครับมาเล่นกันเลย เพ
ครับ
แล้วก็สุก
ครับ
นี่สตาร์ท เอามาแล้ว ตอนนี้ครับคุณเอ็มก็เป็นแบบผู้ช่วยคิดครับ คน support นะคน support
ทำได้แค่คิดกับมีแค่สมองครับ
<laughs> อ่ามาแล้วโอ้ย ทำไมมันเป็นในนี้มันเป็นคล้ายแบบหอคอยกับเก่าๆในใต้น้ำมีด้วยเหรอ เอ็มว่ามีด้วยอะอะไรเงี้ยโรงงานใต้น้ำนี่ เนี่ยเป็นน้ำมัน
มีเลยครับผม
มีเหรอ โอ้โหเล่นกับคนอีกแล้ว
อาจจะมีของจริงก็เป็นได้
เล่นกับคนอีกแล้วครับ เอาตัวอะไรเนี่ย นี่มีตัวผู้หญิงด้วย ชื่อมาริซา กับคาร์ลอส
เออพี่
ฮะ
สายเหลืองพี่ต้องเล่นผมผู้หญิงพี่
สายเหลืองอ่ะตัวผู้หญิงโอเคครับทำตามที่คุณ คุณเอ็มบอกครับแล้วก็ตังค์ที่ให้มาก็แปดร้อยเหมือนเดิมครับก็จะมีปืนให้ซื้อก็ปืนนี้ แล้วก็ช่างบอกก็ซื้อไม่ได้ละ ไป แล้วก็ ready up ไปเริ่มในเกมในสองหนึ่งศูนย์ไปกันเลยนะครับ โอเคครับ
สองหนึ่งศูนย์
มาแล้วตอนนี้เราก็อยู่ในน้ำน่ากลัวเหลือเกินแล้วก็มีสตีฟอยู่ข้างหน้าครับ ตอนนี้เราก็จะมาสำรวจในที่นี่กันว่า มีสมบัติอะไรมั่งโดยไม่รู้มีฉลามไหมครับ เฮ้ยมาริซ่ายิงเต้าแตกเลย
ไปกระเต้าแตกกันทีเดียว
ใช่ถึงกับอุ้ยอุ้ยอะไรเนี่ยจานดาวเทียมโอ้ my god บ้านใครไม่มีจานก็เอาจานตรงนี้ไปได้นะครับก็ไม่ใช่ เฮ้ยเสียงฉลามได้ยินเสียงฉลามดูดูดู อุ้ยมีเอ้ยมีนี้ด้วยมีด้วยเก็บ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 ให้หมดเก็บให้หมด เก็บทองครับเก็บทอง นักขุดทองเก็บทองอีกครั้งหนึ่งครับ
เล่นแป๊บเดียวก็โดของคนอื่นครับ
ไม่ใช่มันเป็นแบบเกมนี้ก็คือแบบเหมือนกับเป็นนักล่าสมบัติน่ะแล้วก็มาเก็บแล้วก็มี อุ้ยได้ยินเสียงได้ยินเสียงแล้วได้ยินเสียงแล้ว ได้ยินเสียงได้ยินเสียงขอแอบแอบก่อนแอบก่อนอันที่สูงอันที่สูงอันที่สูง อันนี้เพื่อนเราก็ดืดดืด ไหนวะ ว้าโดนกัดมันกัดเรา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 ตายครับ
ตายโอ้โห
โอ้โหมันกัดเราครับ
ฝีมือเนี่ย
โอ้โห
โอ้
กัดเทียมโหด ไม่ให้ได้ตั้งตัวเอาสปอนใหม่ครับมา โอ้โหเพื่อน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 ยิงซ้ำครับพามันเที่ยว ก็ มีทองอีกแล้วครับ อุ้ยมีปืนทอง โอ้โหปืนทองเราใช้ไม่ได้ มันอยู่ไหนวะ โอ้ยปืนปืนว้าโดนอีกแล้วโดนอีกแล้วตายตายตายไปไปโอ้โหผมนี่เรื่องแล้ว
ตาย ตายแล้ว
มันนะครับตายเราเรานี่เลือดอาบครับ
ครับ
โอ้
และแค่อาบนะครับ
เลือดแค่อาบก็คือเลือดท่วมมือครับโอ้โหทีนี้เพื่อนเราโดนแดกสับปะรดขาไปแล้วครับ
สบายหลังคานี่คืออะไรอ่ะ
โดนแดกขาครับ <laughs> สับใหม่สับใหม่สับใหม่ ฉันจะบินบินไป อุ้ยอยู่ไหนวะ อือตายเถอะโดนฆ่าคิวไป เรารีบเข้าไปในห้องนี้ดีกว่าเอาเก็บทอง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  อีตายไหมตายไหม อีตายไหมตายไหมตายไหม เก็บครับเก็บเก็บเก็บที่นี่ปืนทองคนเยอะเลย เราต้องหาที่สูงๆไว้ก่อน นี่เราก็ออกอยู่นะ หามุมครับหามุมโอ้ยเลือดเราออกว่ะตรงนี้
แล้วออกก็เอามือแปะครับผมจะได้หาย
แปะไม่ได้ครับเลือด ว้ามันมาแล้วตายแล้วตายแล้วเถอะไอ้ฉลามบ้ามากัดใครไม่กัดมากัดกูอีกแล้ว <laughs> ตายหายแล้วครับแขนด้วนขาด้วน โอเคครับพันห้ามีตังพันห้าละ อันนี้สองพัน พันห้าพันห้าสมตังอีกสักนิดนึงเราซื้ออะไรไงปืนใหญ่ได้ปืนกลได้เก็บครับเก็บทอง เพื่อได้อัพตังค์ เราคือนักล่าสมบัติครับอย่าลืมภารกิจหลักเราครับคือเก็บทองครับ คือเก็บทองครับ
จะเป็นราชาโจรสลัดให้ได้
เราเราจะเป็นไม่
ใช่ไหมเนี่ย คนละเรื่อง
มันไม่ใช่แล้วอ่ะ โอ้หัวใจหัวใจโดนอีกแล้ว ตายครับเราเห็นก่อน นี่ปาโบปาโบ ปาโง่ เจ้าปาโง่เอ้ยจะมาสู้กับจอนนี่เนี่ย จอนนี่นักล่าได้ไงอ่ะข้าคือจอนนี่ฮันเตอร์นะ นักล่าฉลาม
เตือน
ข้าจะ
เวลาฉลาม
ข้าจะเอาหูฉลามมากินเจ้าอย่ามาห้ามข้าอุ้ยทองหล่น
หูฉลามเป็นแบบไหนครับ
ฮะ
หูฉลามเป็นแบบไหนอ่ะ
พี่ก็ไม่เคยกินน้องเอ้ย
อ้าว <laughs> จะบอกมาล่าหูฉลามยังไม่รู้จักเลยมันเป็นแบบไหนเนี่ยโอ๊ยตายแล้ว
โอ้ย โอ้ยลงเพื่อนลงเพื่อนลงเพื่อนเราหลงเพื่อนเราหลงเพื่อน ตอนนี้เราก็ไปเอาบุกอันนั้นเพิ่มเลือดก่อนแล้วกัน นี่เพิ่มเลือดไปแล้วไปไปแล้วครับ มียังไม่ยังไม่มี นี่ช่วยฆ่าได้ครับมาหลังแล้วก็ยังสำคัญกว่านี่ โอ้ย เขาคุ้มกันสตีฟเอาไว้ครับ ไหนวะไหนวะ ไหนวะตัวนี้สมมติจะเอาอะไรอะไรละ โอเคครับฆ่าไปครับ โอเคตอนนี้เราก็ไอ้อังสองพันเจ็ดละทองก็ไม่เต็มยี่สิบที แล้วก็หาไปเรื่อยๆนี่เสียงหัวใจ เสียงหัวใจอยู่ไหนวะ นี่ช่วยเพื่อนได้ครับโอเคผ่านผ่านผ่าน แล้วก็แอบหาที่แอบเห็นปืนเห็นปืนทอง ไหนวะ โอ้เพื่อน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  นู้อะไรอ่ะเป็นแทง ตอนนี้เราไม่กล้าไปไหนครับเราเกือบ กลัวตายครับแอบไปที่ตรงเนี้ย เห็นแล้วก็ยิง อุ้ย ตาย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  มีสามนัดชิบหายละ นี่กระสุนหมด มันได้อย่างงี้สิไปไปหากระสุนแป๊บนึงครับ
จะพูดทำไมเนี่ยกระสุนหมด พูดได้อายซะงั้นน่ะ
กระสุนหมด กระสุนหมดว้าโดนกินทั้งนั้นโดนกินทั้งนั้นโดนกินโดนกินโดนกินทั้งนั้น อืมขาด้วนไปเลยครับ ไม่น่าออกมากระสุนเลย โอเคครับถึงเวลาที่จอห์นนี่ต้องออกโรงแล้วครับ นี่กับปืนสุดโหดที่ผมภูมิใจมากที่สุดไหนวะ ไหนวะอยู่ไหนวะ โอ้โดนแทงโดนกินโดนกินอีกแล้วโดนกินอีกแล้วโดนกินโดนกิน นี่ ใครเข้ามาคราวนี้ตายแหละเจอปืน ทำลายล้างมหาโคตรโคตรมาโหด โอเคไปอยู่ตรงนี้แล้วกัน ดูดิมัน ดูดิมันจะทางไหน นี่ ชักกระดิ่งชักกระดิ่งไป โอ้มาแล้วมาแล้วยินเสียง มาไหนวะ นี่ดับ ดับไปเลย ดับไปเลยดับไปดับไปดับไป อ๋อคือเก็บเราเก็บทองเพิ่มตังค์ได้เนี่ย
ทองมันก็เปรียบเสมือนเงินไม่ใช่พี่
ใช่ โหช่วยเพื่อนไม่ได้เลยอ่ะโอ้ยโดนกินอีกแล้ว โดนกินอีกแล้วจะตายอีกแล้วจะตายแล้วจะตายแล้ว ขวางจริงๆขวางจริงๆใส่แตกอ๋อปืนนี้เป็นปืนลูกซองนี่หว่า นี่เป็นลูกซองครับ ต้องยิงระยะใกล้ๆมั้ง เก็บทองแป๊บเพิ่มตังค์ เล่นเสียงหัวใจครับเสียงหัวใจเสียงหัวใจ นี่ตายไหมตายไหม ไม่รู้ตายไหนตอนนี้ผมยิงมั่วมาละ อีกใกล้เสร็จอีกใกล้จะเสร็จแล้ว ก็ต้องมีชีวิตเหลือไว้ ชีวิตเหลือไว้
ตายสิตาย
โอ้โหตายโอ้โหตาย มันตายสิครับมันตายสิครับ
<laughs>
เอาสตีฟหายชิบหายทิ้งกูหมด เอาทิ้งกูไว้คนเดียวสิ โอ้ยยิงไม่ได้เลย นี่ปืนนี้เร็วกว่า เอาปืนนู้นก็สูญหมดแล้ว พูดเร็วเลย ไอ้มองอะไรไม่ค่อยเห็นเลย ว่าโดนกินตายครับ ตอนนี้ปลาฉลามก็มีสามชีวิต โอเคน่าจะไหวอยู่ ก็ นี่ เคยเห็นไหม ปืนช่วยยิง นี่สปอนเลย นี่ยิงมันยิงมันเพื่อน ยิงมันยิงมันอยู่ไหนวะ นี่เลนเกอร์นั้นฆ่าช่วยฆ่าได้ โอ้โหโอ้โหอยู่ไหนวะ นี่ช่วยฆ่าได้แบบซื้อมาโคตรดีเลยอันเนี้ย ถือว่าซื้อมาคุ้มมากที่ซื้อมา คุ้มจริงๆ ก็บินกับเพื่อนก่อน ปลาอยู่ไหนไม่รู้ตอนนี้ มองอะไรไม่ค่อยเห็นเลย เดี๋ยววะ โอเคครับชนะครับ สุดยอดมาก เราทำได้เอ็มเราทำได้
ตาย
ถึง โอเคครับ <laughs> กลับสู่หน้าเมนูหลักครับโอเคครับก็มาเล่นสงกรานต์ปีใหม่ทุกคนครับ ขอให้มีความสุขทุกท่านเลยนะครับบ๊ายบายแล้วเจอกันคลิปหน้าครับ ขอพบแต่สิ่งที่ดีๆครับอย่าเจอแต่สิ่งที่ไม่ดีเลยครับก็ทิ้งไว้ในปีที่เก่าๆครับบ๊ายบาย แล้วขอ
บ๊ายบายครับผม
เจอกันในคลิปหน้าละ จุ๊บ